ไปต่อกันที่จังหวัดเชียงรายค่ะคุณผู้ชมคะจิตอาสาพระราชทานมณฑลทนาหารบกที่37ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์เขตสุขาพิบาลเพื่อเฉลิมพระเกียรติ พลตรีบุญยริศเกษตรเวทินผู้บัญชาการมณฑลทนหารบกที่37ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานมณฑลทนหารบกที่37เป็นประธานกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์เขตสุขาพิบาลเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนม มาพันษา6รอบ72พันษา28กรกฎาคม2567และถวายเป็นพระกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุลาภรณ์วัลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัตวรัติยราชนารีเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่4กรกฎาคม2567 โดยมีจิตอาสา904กำลังพลจิตอาสาพระราชทานจากมทบ37เทศบาลน,นครเชียงรายและอีกหลายหน่วยงานรวมถึงชุมชนรอบค่ายจำนวนกว่า200คนได้รวมกันพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์เขตสุขาพิบาลดูแลต้นไม้ทรงปลูกและทำความสะอาดพื้นที่วัดและบริเวณโดยรอบเพื่อเฉลิมพระเกียรติร่วมกันค่ะ